ทำไม่ได้เริ่ม
แล้วหนึ่ง สอง แข็งแรงดิ นี่แหละคลิปช่องผมต้องออกสไตล์แข็งแรงสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับคือผมมีกิจกรรมเล่นกับทีมงาน My m i d n e t นะหรือว่าเพื่อนๆผมที่อยู่ในออฟฟิศนะถ้าเกิดใครวันนี้ชนะเกมที่ผมจัดไว้จะได้ฟิตเวย์แบบว่าสุดยอดเลยนะอันนี้เวย์ที่ผมกินอยู่ในปีนี้นะคือว่ากินดีมากนะถ้าเกิดใครเป็นผู้ชนะจะได้เวย์ตัวนี้ไปเลยเกมในวันนี้ที่ผมจะให้ทีมงานแข่งกันนะครับคือ1นาทีใครสามารถวิดพื้นครับวิดพื้นได้เยอะที่สุดจะได้เวนี่ครับจะได้เวตัวนี้ไปเลยครับคือเวตัวนี้แข็งแรงกินแล้วแข็งแรงแต่ผมยังจะไม่ให้กินนะผมจะถ้าเกิดใครเป็นผู้ชนะผมจะให้กินแล้วให้ฟรีไปเลยโอเคเดี๋ยวมาเจอคนแรกเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมไปเดี๋ยวไปเจอคนแรกกันดีกว่า ผู้เข้าแข่งขันเราคนแรกคือพี่เอ็มครับ
ทำอะไรกันวันเนี้ย
ถ้าเกิดพี่วิดพื้นภายใน1นาทีได้เยอะที่สุดพี่จะได้เวไปกินนี่ผมมอบเลยลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ได้ไปกิน
เวไปกินดีแน่นอน
โอ้พี่มอบให้คนอื่นต่อเลยแล้วกัน
พี่เราต้องสู้ดิเราสู้ดิอันนี้ดีนะพี่ต้องเอาไปให้ได้อะมาภายใน1นาทีนานไปไหมพี่ว่านานไปไหม1นาทีผมก็ไม่รู้ผมก็เดาผมก็ตั้งกฎมาแบบว่ามั่วๆเลยอะ
สู้ หนึ่งนาทีนะไหมวะ
1 นาทีไม่นานนะผมเคยทำ3นาทีอะได้100 กว่าโอเคเตรียมตัวเริ่ม
เหลือ30 วิทันไหมเนี่ยเริ่มเลย
แล้วหนึ่ง สอง
ไอ้ได้เอา
พักได้นะพักได้นะ
มันทรมานจังเลยเนี่ย เท่าไหร่ละ
เอานับไปผมนับแล้ว
ขอทีนึงก่อน
เอาเร็วโอเคหมดเวลาครับเฮ้ยคือพี่เหนื่อยไหม
อะไร
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
สบายๆเขาไม่เรียกกันเหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเฮ้ยเหนื่อยเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินเวให้กินเวช้อนหนึ่ง
โอ้ช้อนหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเรียกคนอื่นมา คนที่สองแล้วครับคือหนุ่มแน่นไฟแรงมากครับคนนี้ครับคือบอลครับวันนี้ถ้าเกิดเรา1นาทีเราวิดพื้นได้เยอะที่สุดนู่นเนี่ยเวโปรตีน
ใครวิดบ้างอะ
ก็ดูเยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่ยังตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครบ้างคือใครบ้างก็มาวิด ขึ้นไปยอดโอเคมาเลยเอาให้ชนะพี่เอ็มนะบอกไว้ก่อนนะ 1นาที
หนึ่งนาทีเหรอ พี่เอ็มโหดละ
โอ้ยโหดีโหดีบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เอา อะ
บอกนะเริ่ม อุ้ยไอ้สุดเลยขึ้นสุดขึ้นสุดอ่ะ เฮ้ย
หมดแล้ว
เอาเร็วยังนี่44 วิ45แล้ว
อุ้ย
มันจะเป็นหนอนแล้ว
อันนี้เด้าพื้นแล้ว
โอเคหมดเวลา พี่บอยชวนคุยอย่าลืมเลย
อ้าวไอสัตว์วิทย์ใหม่
จริงๆพี่บอยชวนคุยอย่าวิทย์เดี๋ยวอย่ามาดับพี่กล้องนะ พี่บอยต่อเลยนี่คนแข็งแรงอีกคนหนึ่ง1
มา
นาที ทำได้เยอะที่สุดเอาเวไปกิน
เฮ้ยไอตัวนี้ดีมาก
ตัวนี้ดีตัวนี้ดีใช่
กินแล้วแบบอย่างนี้เลยต้องฉีกเสื้อปะเนี่ย
แกไม่เนี่ยตอนแรกเขาจะให้ฉีกเสื้อผมบอกว่า
ไม่ต้องฉีก เสื้อฉีก
เสื้อเรา
ไม่เน้นเสื้อดีเกินไปครับฉีกไม่ขาด
ใช่โอเคถึงตามพี่บอยนะ
เอาวิทแบบไหน
ฮะ
วิทแบบไหนขาลอย
วิ ดแบบลอย
วิทขาลอยเอ้ยวิทไง
ไม่ได้ไม่ได้วิดเหมือนผู้ชายครับวิดเหมือนผู้หญิงไอคนที่วิดเสร็จแล้วมานับดิกูลืมเมื่อกี้นี้
สติแม่งไม่มีเลย
ไอ้กำลังจับเวลาทั้งนับด้วย
1 2ไป
เอาเริ่มเฮ้ยอุ้ย แข็งแรงดิ นี่แหละคลิปช่องผมต้องออกสไตล์แข็งแรงใครจะเป็นทีมงานไม้เมตรต้องแข็งแรงอ่อนแอ อันนี้ออกแล้ว
โอ้ยลอยตัว พอพูดชื่อเมื่อกี้นี่แข็งเลยอ่ะ
เอาเริ่ม10 วิแล้ว เอ้ย
ขา
เอ้ย เอ้ย
หมดแล้ว
โอเคอ้าวหมดเวลาครับผม คนต่อไปของเราคือยูโรครับคนต่อไปทีเด็ด
บอกเลย คนนี้โคตรเก่ง
เก่ง
เก่งแต่ปาก
ใช่เหรอมายูโรยังเตรียมตัวนะเริ่มแล้วบอกนะ
เริ่ม
โอเคเริ่ม แข็งแรงจริงว่ะเพราะว่าขาของยูโรแข็งแรงแล้วแขนแข็งแรงด้วยอุ้ยชนะนี่อายนะพี่บอยอายนะจริงนะอู้แข็งแรงลงเยอะหน่อยลงเยอะหน่อยลงเยอะหน่อย
ลงเยอะๆหน่อย
ลงเยอะหน่อยลง เฮ้ยแข็งแรงว่ะ
เฮ้ยแข็งแรงว่ะใช่
เฮ้ยแข็งแรงเอาลงเยอะๆหน่อยลงแอะ
ผมลงน้อยอ่ะ
ลงกระแจ๊กระแจ๊ลงน้อยอ่ะ
ลงน้อยอ่ะมึงลงน้อย
เร็วๆอีก10 วิ
ลงเยอะๆหน่อยดิ
ลงเยอะๆดิ
ลงไปอีก
ลงเยอะนี่ ไอยูโรลงนิดเดียว ย้อนหักไป3 ครั้งนะเอาเร็วจะหมดเวลาแล้วครับพี่
ลงยี่เดี๋ยวแฉเลยว่าวันธรรมดามึงเลิกงานแล้วไปไหน
โอเคหมดเวลาครับ คนต่อไปครับอันนี้หนุ่มเขาเรียกว่าหนุ่มอะไรหนุ่มอะไรดี
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว
หนุ่มฟอ
กระดอนแหลมเฟี้ยวเอ้ยไม่ใช่
โอ้พี่บอยอันนี้คือแบบคือรุ่นใหม่อ่ะคือหนุ่มๆพี่เน็ตรับเจนใหม่อันนี้คือผมโคตรยาวนะไอ้ใครอยากเห็นผมนะเดี๋ยวก็
เจนใหม่เจนใหม่ ใช่ ใครอยากเห็นคลิปตัดผมอาซ่าเอาไม่ได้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 
โอ้ไม่ใจพี่ยังโกนมาแล้วเลยอ่ะถ้าใครอยากเห็นผมมาทราบว่ายาวขนาดไหนนะ5,000 5,000 5,000 5,000ไลค์
50,000
50,000ดีกว่า
50,000อ่ะเฮ้ยมึงให้ดูยากขนาดนั้นเลย
50,000
10,000 ก็อ่ะ 10,000 10,000
นี่กูช่างเลย
50,000นะโอเคแต่ผมโคตรยาวนะโอเคอันนี้นะไม่แพ้ยูโรแน่นอน แพ้ไหมจะแพ้ยูโรไหมเนี่ยเฮ้ยแพ้ยูโรโดนหยามนะ
เฮ้ย
ไม่ได้นะไม่ได้นะผอมๆอย่างงี้นะกิน3 เดือนนะอ้วนเลย อ้วนจริงอ้วนจริง
จริงเหรอวะ
เขามีเวแบบหลายแบบไงใครที่ผอมแห้งแรงน้อยก็กินก็สามารถกล้ามใหญ่
อ๋อ เพิ่มกล้าม
แต่เกิดใครอ้วนอย่างพี่เอ็มเนี่ยไม่ต้องแดก
เนี่ยมึงก็มีถุงเดียวพอเอ็มมาบอกว่ากินเว3 เดือนผอมอาซ่ามาตัวเล็กมึงก็ถุงเดียวกันบอกกิน3 เดือนอ้วน
อันนี้มันเป็นเวสำหรับผม
อ๋อ
กินเพื่อรีดไขมัน
อ๋อตรงนี้เหรอผมมันจะขึ้นมากขึ้นเหรอ
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวโดน
น่ะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยวมึงโดนตัดผมแน่โอเคมาเริ่ม1
ไป
นาทีนะเริ่ม ลงเยอะๆลงเยอะๆลงเยอะๆดิสุดแขนดิอย่าแพ้ยูโรนะมึง
ลงเยอะๆ เห็นมันลงแต่คอไม่จะไม่
สั่นสั่นสั่น
เฮ้ย
สั่นสั่นแล้ว
นี่สั่นทั้งเวทีเลยสั่นทั้งเวทีเลย
ไอโฟน13สั่นแล้วสั่นโคตรแรงเลยรุ่นใหม่สั่นโคตรแรงเลย
โอ้
ลงเยอะกว่านี้นิดนึง
อย่าลงจากคอดิ มึงลงอย่างเงี้ย
เอาเยอะๆ
เออ
เอาดิเอาสั่นสั่นสั่นตูสั่น
ตูดเขามีกางเกงขาดเลย
ตูสั่น 10 วิสุดท้าย เอาด้วยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเอาลงอีกนิดนึงลงอีกนิดนึง
เฮ้ย มาอีก เอาไปแตะเลยเอาไปแตะเลยเอาไปแตะโชว์เลยเอาคางแตะโชว์เลยเอาเหี้ย
โอเคหมดเวลาครับ
คนต่อไปเนี่ยบอกเลยว่า โนหนึ่ง
หนูหนึ่ง
ทำไมครับ
ออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายทุกวัน
ไอ้อันนี้ตัวความหวังเหมือนกันอันนี้ส่งมาจากช่องโค้ชนายนะ
มันเป็นอะไรไม่ต้องมากันท่าเนี้ยไม่ต้องวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย
มันเล่นไม่ตัดเอง
อ๋อเลยตัด
เล่นไม่ตัดเอง โอเคมาเตรียมตัวเริ่ม หนึ่งอุ้ยช้าๆก็ได้ เอาลงสุดขึ้นสุดลงสุดลงสุด
ไอ้พวกรุ่นใหม่ๆนี่มันฟิตกันจังเฮ้ย วิดพื้นดิอันนี้ไม่วิดพื้นแล้ว
ลงอีก พักได้ พักได้นะพักได้ ลงอีก
ไม่ไหวแล้วไปอีก
พักได้พักได้
เหลือกี่วิ
เดี๋ยว
เหลืออีก 15 วิ
10 วิ 20 วิ
ไป
เอาเร็ว
ไปอีกสองเร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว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  เออ
โอ้เดี๋ยวเร็วหมดเวลา
โอ้
มาดูคนต่อไปครับตัวแทนของพี่บอยนี่พี่บอยโชว์ตัวแทนหน่อย
บอกเลยเด็กรุ่นใหม่นี่
ลงมาเร็ว
ตัดต่อโนหนึ่งของรีวิวของครับ
ลงมา นั่งลงนั่งลง โน้นหนึ่งนี่พี่บอยส่งเข้าประกวด
จะไหวไหม
โอเคมา1 นาที
ได้กี่ที
บิดได้พี่กี่ที
เอาน้อยที่สุดเยอะดิอ๋อจะแข่งยังไงวะมาว่ะ
เอาเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยมาเฮ้ย มา เรียนได้ไปมา
เฮ้ยเล่นได้อย่างนี้เล่นแทนพี่ชาร์ปได้เลยเนี่ย
ได้นั่นลูกเก่าแล้วเก่าแล้ว
ฮากว่าเยอะ
โอเคมาเร็ว
อ้าว
อันนี้น้ำหนักเยอะเกินนะให้วิทย์เหมือนผู้หญิงเอาเข้าลงได้เอาเริ่ม
หนึ่ง
เอ้ยเอา
ว่าไม่พ้น10
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ย
แย่ มาว่ะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
8 9
เออ
10
เอาได้อีก
ก็ทำไปดิมึงก็วิ่งไปดิ
12 3
จะใส่ใช้พุงเด้งขึ้นมา
ไม่เป็นไรได้หมด
ใช้จังหวะครับเพื่อนเหรอ
16
ขึ้นเวฟเป็นเวฟ
ขึ้นเราขึ้นสูงหน่อยขึ้นสูงหน่อย
เร็ว
เร็วเร็ว
เฮ้ยอย่ายอมเร็ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
19
ขึ้นอีก
เอาพักเด็กพี่บอยนะไม่ได้เหนื่อยตอนลงนะเหนื่อยตอนขึ้น
แม่แทบจะบิน
ไป ตอนลงนะโคตรสบายเลยตอนขึ้นอะ
เหงื่อท่วม
เหงื่อแตกโอเคอันนี้มาตั้งมีคนหนึ่
มี อีกมานี่
งนี่โหดโหดแน่
ครับ คนนี้โอดบอกเลยว่าอยู่บ้านเนี่ยเขาวิทย์เป็นร้อย
ใช่
วิดพื้น
บอกแล้วเปิดตัวก็หาแล้ว
ลงมาเมื่อกี้นะหน้ากระแทกเข่ากูฮากว่านี้อีก
ไปโรงพยาบาลเลย
โอเคเตรียมตัว เริ่ม เอ้ยหนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ยมาเว้ย
สอง
ไป
เฮ้ยสาม
อย่าไปยอม
สี่
ขออีกที
ห้า คือสตูนี้เวลาเขาวิดพื้นเอาไม่ต้องสนใจวิดไปเขาวิดพื้นเนี่ยเขาไม่ใช้แขนไม่ใช้ไหล่เขาจะใช้แค่แต่เอว
อะไร
เฮ้ย อ้าว
ถ่ายคลิปอยู่
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่
ไปหันไปดูหันไปดู
เรากำลังพากย์หนังผีมันต้องน่ากลัวจัง
โอเคกินได้อะไร
พูด
เข้าไปโอเค
เอาเริ่มนับใหม่เอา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 ใหม่นับใหม่
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม โอเคตะเกียบได้ไปแล้ว30 ทีประมาณ50 วิเอาต่อดิมีสิทธิ์ชนะเนี่ยเอาอีก
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
10 วิอีก10 วิใช่
จะตายอยู่แล้วไม่ดูหน้าเลย
เอาจะถ่าย บางทีเราโอเคพอคือว่าตอนนี้ขาดไป2 คนคือพี่เนทกับเพียว ไม่กล้ามาเจอพี่เอ็มขู่ไปไม่กล้ามาเลยถ่ายคลิปอย่างเร็วเลย
แต่มีคนนึง
ใคร
ตากล้อง
ตากล้องอ่ะ
กูเห็นบอกอยากเล่น
เอาดิ
บอกอยากเล่นอยู่เมื่อกี้1 นาทีนะ1 นาทีนะ
คือนี่นะคือเป็นคลิปวิดพื้นนะแต่ไม่ใช่แล้วอันนี้น่าจะเป็นคลิปเปิดตัวทีมงานใหม่นะ มีแต่ทีมงานใหม่เยอะเลยโอเคนี่ก็เป็นตากล้องนะตากล้องมาโอเคป่ะ
นะ
บิ๊กครับเหรอมา
เริ่ม
วิน่าไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนี่ตากล้องนะ
มาป่ะมาป่ะ นี่ มองหน้าไว้แข็งแรงนี่แม่งฉีกด้วย
นี่คุณ ดูนิ้วคุณดูนิ้วนี่
นี่นิ้วเก่งนิ้วเก่งกดดีแน่นอน
นี่ต่อให้นะ
เฮ้ยอะไรวะ30 วิอยู่เลย30 วิเลย
นี่
สู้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 
เป็นไงเป็นไง
สู้สู้
เฮ้ย ต่อให้ต่อให้
เอายืดแล้วเอารู้
เฮ้ยอีก20 วิ20 วิ
ไหว 20 วิ20 วิ เอารู้ มือกล้องดูมือกล้องดู
มา
แข็งแรงโอเค
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะไม่ไหวแล้วโอเค เดี๋ยวจะประกาศผู้ชนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะไอ้ทั้งหลังนี่อยู่ไม่สุขเลยนะไอ้นี่นะโอเค ประกาศคนที่ได้น้อยที่สุดกับคนที่ได้มากที่สุด
อะไร
คนที่ได้น้อยที่สุดคือพี่เอ็ม
เดี๋ยว
โอเค เฮ้ยคนที่ได้รับเวไปกินนับคือลูกศิษย์ผมเองบิ๊กครับผมนี่ไง ขายดีไหมเอาเวตีหัวเลยโอเคก็บิ๊กจะได้เวไปกินครับนี่เป็นไง
ครับรับมอบรับ
เอาไปออกกำลังกายคือเห็นไหม นี่ไหมพี่บอยคนตัดต่อช่องโคชนายเห็นไหมแข็งแรงเอ้ยเนี่ยคนตัดต่อ เห็นไหม เราต้องออกกำลังกายนะรู้ไหม
เขาไม่พาออกเลย
โอเค เขา
เอามาโทษกูอีกโทษกูอีก
โอเค นี่ครับรางวัลของผู้ชนะนะผมให้ไปแล้วถุงหนึ่งแล้วผมจะให้กินฟรีด้วยอันนี้ของผมนะ
อุ้ย
รสช็อกโกแลต
นี่ผมกดน้ำมาแล้ว
มีแก้วมีอะไรให้ทุกอย่างเลยนะนี่ครับนี่ครับดูเนื้อโคตรหอมนะ
นี่แก้ว ใช่
หอมกลิ่น
เหรอไหนดมดิ
โคตรหอมเลยนี่ครับ อยู่ที่ว่าเราจะกินกี่ช้อนบิ๊กเอากี่ช้อน
ของบิ๊กมันเท่าไหร่นี่มันบอกน้ำหนักด้วยบิ๊กหนัก 70
นี่นี่ มีไหมมีบอกน้ำหนักด้วยนะอยากกินแล้วเอา70เนาะเอาสอง
พอดีก็ช้อนหนึ่ง
เอาช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วโอเค
พอดีเมื่อกี้สกู๊ปหนึ่งครับ
นี่นะ ของดีของดีต้องรีบไปเลยนะช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นด้วยนะ12 22ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยครับนี่ครับ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ12 12ใครที่กำลังหาเวย์โปรตีน fat burner ครับลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อของฟิตเวย์ครับตัวช่วยอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับโปรตีนไม่ตกฉลากมีอย.รับประกัน ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยครับไปเจอกันในคลิปใหม่ครับ